รีบเช็คด่วนใครที่ยังไม่ได้รับเงิน 5,000 บาท สามารถเช็คสถานะได้ที่นี่ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ มาตรการเงินเยียวยาที่เปิดให้ลงทะเบียนผ่าน www.raomaithingan.com ซึ่งก็ได้รับเงิน 5,000 บาทนั้น ก็ได้เริ่มทำการจ่ายเงินให้กับผู้ที่ลงทะเบียนแล้วในวันนี้นะคะ ก็คือวันที่ 8 เมษายน 2563 นะคะ โดยตอนนี้นะคะทางเว็บไซต์ www.raomaithingan.com ก็สามารถที่จะเช็คสถานะได้แล้วนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้รับเงิน 5,000 บาทนะคะ โดยในวันนี้นะคะวันที่ 8 เมษายนเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันก็ได้เปิดเมนูตรวจสอบสถานะขึ้นมานะคะสำหรับให้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ลงทะเบียนเข้าไปตรวจสอบขั้นตอนการจ่ายเงินเยียวยา ในรายชื่อของตัวเองว่าขณะนี้ดำเนินการไปถึงไหนแล้วนะคะ โดยเมื่อกดเมนูตรวจสอบสถานะเข้าไปไม่ว่าจะเป็นจากหน้าเว็บไซต์ หรือว่าจากหน้าจอมือถือ จะต้องกรอกหมายเลขประจำตัวประชาชน 13 หลัก เบอร์โทรศัพท์มือถือที่ใช้ลงทะเบียน และวันเดือนปีเกิดของเรานะคะ เพื่อให้ระบบทำการตรวจสอบก่อนที่ระบบจะแจ้งผลว่า ขณะนี้ขั้นตอนการจ่ายเงินเยียวยานั้น ได้ดำเนินการไปถึงไหนแล้วนะคะสำหรับใครที่มีข้อสงสัย หรือว่าต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ก็สามารถโทรสอบถามได้ที่สำนักงานเศรษฐกิจการคลังนะคะ โทรไปที่เบอร์ 02 273 9020 นะคะ ในวันและเวลาราชการนะคะ